ครอบครัวหนึ่งนะแม่ชอบไปเข้าคอสปฏิบัติธรรมไปทีหนึ่งก็เป็นอาทิตย์แต่พอกลับมานี่ลูกๆก,ก็เตรียมรู้เลยนะว่าอีกสักพักเีก๋ยวก็งานเข้าแล้วหรือพ่อแม่แม่นี่ก็จะว่าโน่นว่านี่เป็นประจำเลย อีกอครอบครัวหนึ่งพ่อนี่ก็ชอบเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมหลังจากเข้าคอร์สกลับมาบ้านนี่ลูกจะสังเกตพกความแตกต่างนะคือก่อนเข้าคอร์สหรือว่าช่วงที่ไม่เข้าคอร์สนี่พ่อก็เวลาบ่นก็บน่นสั้นๆนะแต่พอกลับจากคอร์สปฏิบัติธรรมนี่จะเทศยาวเลยนะเทศว่าลูกนี่ยาวเลย อีกครอบครัวนึงก็เหมือนกันนะแม่นี้เวลากลับจากคอสปฏิบัติธรรมจะชอบด่าว่าลูกด่าแรงๆด้วยไม่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะเข้าคอสปฏิบัติธรรมกลับมาแล้วน่าจะใจเย็นสงบ มีเมตตาแต่ทำไมกลับมีลักษณะคล้ายๆกันคือว่ากลับบ่นว่านะหรือว่าด,าด่าลูกๆคนในบ้านอันนี้ก็จะเป็นเพราะว่าพอไปเข้าคอร์สเนี่ยนะก็เห็นคนอื่นก็มีระเบียบเรียบร้อย ซึ่งมันตรงข้ามกับคนในบ้านมันเ้นความแตกต่างก็เลยมีเรื่องให้ตำหนิให้ต่อว่าเรื่อจะเป็นเพราะว่าพอไปเข้าคอสนี่ได้ฟังคำบรรยายเกี่ยวกับเรื่องความถูกต้องดีงามก็เกิดอาการที่เรียกว่าอนะินกับความถูกต้องความดีงามเกิดความรู้สึกนะเคร่งครัด หรือจริงจังกับเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งที่จริงก็ดีนะถ้า,ามาปฏิบัติกับตัวเองเนี่ยแต่ว่าจำนวนไม่น้อยเนี่ยพออินหรือเคร่งครัดกับความถูกต้องดีงามแล้วก็ก็ไปคาดหวังกับคนในบ้านพอมีความอินพอมีความเรียกว่ายึดติดถือมั่นนะกับความถูกต้องดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทานเรื่องสีหรือเรื่องมารยาทมันก็หมอนกับว่ามีกรอบนะมีกรอบที่แข็งแล้วก็แคบพอกรอบนี้มามองทาบกับตัวคนในบ้านมันก็เห็นความไม่ถูกต้องเห็นความไม่เหมาะสมเห็นข้อตำหนิเต็มไปหมดเลยก็เลยอดตำหนิดอดต่อว่าอดเทศหรือว่า อดด่าว่าไม่ได้อันนี้น่าคิดนะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักปฏิบัติธรรมจำนวนมากเลยไม่ว่าหญิงหรือชายโดยเฉพาะในวัยที่เป็นพ่อแม่คือกลับมาแล้วเนี่ยลูกแทนที่จะสบายใจกลับต้องคอยผวาว่าเดี๋ยวจะโดนแม่หรือโดนพ่อนี่ตำหนิอะไรบ้าง อันนี้คิดว่าคงเป็นพ่อเนี่ยไอการไปเข้าคอสปฏิบัติธรรมสำหรับคนจำนวนมากเนี่ยมันทำให้เกิดความยึดติดถือมั่นในความถูกต้องมากขึ้นซึ่งในด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความหลงตัวได้นะว่าฉันเป็นคนดีแล้วก็มองคนที่ไม่ ทำเหมือนตัวไม่ปฏิบัติเหมือนตัวว่าเป็นคนไม่ดีหรือว่ามีข้อบกพร่องขณะเดียวกันเนี่ยพอมีความยึดติดถือมั่นในความถูกต้องแล้วก็เวลามองใครหรือว่าคนในบ้านเนี่ยมก็จะเห็นความไม่ถูกต้องในสายตาของตัวเนี่ยพอเห็นความไม่ถูกต้องในสายตาของตัวก็อดจะ ตำหนิต่อว่าไม่ได้ความถูกต้องหรือความดีนี่ที่จริงมันก็ถ้าว่าปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมนี่มันก็เกิดผลดีนะโดยเพราะเอามาใช้กับตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าไม่ระวังเนี่ยมันก็จะเกิดความยึดติดถือมัน่นหรือว่าติดดีก็พอติดดีแล้วเนี่ยมันก็สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองด้วยกับคนอื่นด้วย เช่นถ้าเกิดตัวเองนะทำทำไม่ดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้เนี่ยก็เกิดความรู้สึกผิดเกิดความรู้สึกแย่ลงทั่วตัวเองหรือว่าพอทำแล้วไม่มีคนเห็นความดีของเราก็เสียใจน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่าพอมีคนมาว่าเราว่าไม่ดีอย่างงานอย่างนี้มก็ยิ่งโกรธนะไอความโกรธเวลามีคนมาต่อว่าว่าเราไม่ดีอย่างงานอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นความติดดีอย่างหนึ่งนะแต่นั่นก็เป็นส่วนที่เรียกว่าสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองแต่สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่บ,บ่อยๆเนี่ยก็คือว่ามันไปสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นด้วยยิ่ง จริงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่เข้าคอสปฏิบัติธรรมนะแต่รวมถึงคนที่สนใจธรรมะมากขึ้นพอสนใจธรรมะมากขึ้นเนี่ยก็จะบางทีก็กลายเป็นเคร่งเครียดไปเลยครูสอนศีลธรรมในหลายโรงเรียนเนี่ยเด็กๆจะกลัวมากเลยเพราะว่าเครียดนะชอบว่าชอบตำหนิลูกศิษย์อย่างนั้นอย่างนี้ จกนกระทั่งลูกศิษย์ไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้เท่าไหร่อันนี้ก็เกิดขึ้นกับหลายครอบครัวเหมือนกันถ้าพวกเราถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ลองสำรวจตัวเองดูนะว่าเราเป็นอย่างที่สองสามครอบครัวหรือ2อสตัวอย่างที่ตรมาเล่ามาตอนต้นหรือเปล่าก็คือว่าพอสนใจธรรมะมากขึ้นเนี่ย มันก็เกิดการติดดีแล้วก็ไปคาดหวังอยากจะให้คนที่อยู่รอบตัวเราใกล้ชิดเราเขาดีอย่างที่เราคิดการที่เรามีกรอบมีเกณฑ์นะที่ที่ชัดเจนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่นเพราะว่าเขาทำอะไรก็ดูผิดไปหมดตรงนี้ก็ผิดตรงนั้นก็ผิดนะ กลายเป็นคนเก่งในการจับผิดนะแทนที่จะจับถูกนะคือแทนที่จะเห็นข้อดีของลูกของคนใกล้ตัวเห็นแต่ข้อเสียไปหมดเลยมันก็เลยเกิดความไม่พอใจเกิดความงุดหงดขึ้นมาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องทำแล้วต้องผ่อนคลาย,ยปลอดโปรง่งจิตมีเมตตาแล้วก็มีความอดทนสูงนะ แต่ถ้าทำแล้วเนี่ยนะความอดทนต่ำเครียดเนี่ยอันนี้แสดงว่าผิดแล้วล่ะซึ่งถ้าจะพูดอย่างสโลคือไปเพราะความติดดียึดติดในความถูกต้องมากไปขึ้นเชื่อความยึดติดเนี่ยนะข้อดีก็มีนะข้อเสียก็เยอะนะเรายึดติดอะไรก็ตามเนี่ยแม้จะยึดติดสิ่งที่ดีเนี่ย มันก็อาจจะทําให้เราทํำสิ่งตรงข้ามได้นะอันนี้รวมไปถึงการยึดติดในบุญกุศลด้วยนะที่หมูบ่บ้านตมาที่ผู้หลงเนี่ยมีคราวหนึ่งก็ไปบินทบาทก็มีบ้านหนึ่งเนี่ยเขาก็มาใส่บาทเป็นประจำยายนี่ก็มักจะชวนหลานเนี่ย หลานชายยุสัก5้สีห้าขวบเนี่ยมาใส่บาตรด้วยและยายก็บอกหลานว่าใส่บาตรนี่มันได้บุญนะยายพูดอย่างนี้เป็นประจำนะั้นหลานก็เลยมาใส่บาตรทุกเช้าวันหนึ่งเนี่ยนะยายเตรียมผลไม้มาถุงใหญ่เลยยายเห็นว่าหลานตัวเล็กนะคงจะ เอาถุงผลไม้นั้นใส่บาดผ้าลำบากยายก็จะใส่เองหลานไม่ยอมนะเพราะหลานเนี่ยอยากจะได้บุญหลานก็พยายามที่จะยือ้อนะถุงผลไม้นั้นจากยายยายก็ไม่ไม่ให้เพราะมันหนักเกินกำลังของหลานบอกว่าหลานไม่พอใจนะหลานโกรธนี่หลานตีมือยายเลยทำไมหลานตีมือยายนะ พออยากได้บุญแต่พออยากได้บุญนะก็เลยทําบาปเลยนะในการตีมือยายนี่ก็บาปเหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นบาปเล็กน้อยอยากได้บุญมากนะแต่ลงเอยด้วยการทําบาปหรือว่าทําสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี่เพราะอะไรนะเพราะความยึดติดในบุญความยึดติดในความถูกต้องก็เหมือนกันนะถ้าเรายึดติดมากๆเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็อาจจะพลอยทําให้เรา ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปได้ไม่เคยมีเด็กวัยรุ่นคนนนะหญิงสาวนี่มามาบวชศิลศิลจาดินีเนื่องจากว่าเป็นคนที่สมัยใหม่นะแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องธรรมเนียมเพราะฉะนั้นเวลาดื่มน้ำก็ยืนดื่มนะแม่ชีในวัดเห็นนะ ก็ไม่พอใจนะเพราะว่าศิรจรินีเนี่ยนั้นต้องนะต้องนั่งดื่มน้ําพอเห็นศิรจรินีทําไม่ถูกนะก็ไปทุบหลังเลยนะทุบหลังศิราจารินีเลยบอกว่าแล้วก็ดุว่าดุเอะแล้วก็ดุว่าเนี่ยทาไมยืนกินน้ำศิรจรินีงงเลยนะแล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะ ระหว่างการยืนกินน้ำกับการทุบหลังเนี่ยอะไรนี่มันแยกว่ากันนะแม่ชีเนี่ยก็เรียกว่ายึดติดในความถูกต้องยึดติดในมารยาทอยากจะให้เสดจารีนีทําถูกต้องแต่ว่าปรากฏว่าตัวเองกลายเป็นทําสิ่งที่ไม่ถูกต้องลงไปนี่เพราะอะไรนะเพราะความยึดติดในความถูกต้องยึดติดในมารยาทใอ้ความถูกต้องนี่ มันเป็นสิ่งดีนะถ้าเราเกี่ยวข้องอย่างให้ถูกนี่แต่ถ้าเกี่ยวข้องไม่เป็นนี่มันสร้างปัญหาไม่มีเรื่องเล่านะสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ไปฟังเทศนะตอนเช้าก็จะเป็นวันอาอสาลาบูชาหรือวันสำคัญทางศาสนาก็ไปฟังเทศก็มีคนมาฟังเทศเยอะนะ แต่ว่าขณะที่หลวงพ่อกาลังแสดงธรรมเนี่ยตัวสามีผู้ชายเนี่ยลืมนะลืมปิดโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์ก็ดังดังขณะที่หลวงพ่อกาลังเทศโอ้คนทั้งศาลานี่หันมามองที่ชายคนนั้นเนี่ยด้วยสายตาที่ดุดันเลยนะเหมือนกับนึกว่าในใจหลวงพ่อก็ ไม่พอใจนะก็พูดว่านะต่อหน้าผู้คนเลยว่าทำไมไม่ปิดโทรศัพท์เสียงดังรบก,กวนคู่อื่นนะไม่มีมารยาทชายคนนั้นก็น่าเสียเลยนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกหรือครั้งแรกๆที่มาฟังเทศนะขากลับเนี่ยกลับบ้านนี่นั่งรถกับภรรยาภรรยาก็ ว่าสามีว่าทำไมไม่มีมารยาทมาไม่รู้จักกาลเทศะไม่เคารพสถานที่มาฟังธรรมก็ไม่ปิดโทรศัพท์หรือว่าไม่ใช้โหมดนะสั่นชายคนนั้นนี่เรียกว่านะเสียความรู้สึกมากนะเครียดเลยพอตกเย็นเนี่ยนะความเครียดก็ยังมีอยู่ก็เลย ไปบรรเทาความเครียดด้วยการไปไปผับนะไปผับกินเบียร์ระหว่างที่ลินเบียร์อยู่นะใจก็คิดถึงเหตุการณ์เมื่อเช้าถูกว่าถูกตำหนริรู้สึกแย่มากหลังที่ลินเบียร์เนี่ยก็เผลอนะพอใจรอยเนี่ย ก็เลยลินเบียจนล้นแก้วพอล้นแก้วตกใจก็รีบวางขวดเบียแต่วางวางไม่ถูกนะด้วยอารามรีบนะขวดเบียมก็ล้มนะแล้วก็ตกลงมากระแทกกับพื้นแตกเพ่งเบียมมันก,ก,ก็กระจายเลยนะบอกว่าคนที่อยู่รอบรอบเนี่ยในในผับเนี่ยก็ลวดตรูเข้ามาเลยนะ ทีแรกเนี่ยชายคนนั้นคิดว่าสวยแล้วกูนะคงถูกดาก่าอีกแล้วสูกด่าทั้งเช้าทั้งเย็นเลยแต่ที่ไหนได้นะคนที่กลัวเข้ามานี่เขามาถามนะ่าเป็นยังไงนะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่และคนแสดงความห่วงใจนะส่วนพนักงานทําความสะอาดพนักงานของผับนี่ก็ไม่ได้ว่าเลยนะยก็เอาไม้กวาดมาทําความสะอาดเอาม็อบมาถูพื้น ผู้จัดการก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็พอเห็นสีหน้าของผู้ชายคนนั้นนะไม่ค่อยดีก็เลยปลอบใจนะบอกว่าคนเราไม่ผิดพลาดกันได้เสจแล้วก็เลยให้เบียร์อีกหนึ่งขวดมาเป็นของแถมปลอบใจชายคนนั้นเลยรู้สึกโปรง่งโล่งเลยนะและนับแต่นั้นมานะก็ไม่ได้ไปวัดนั่นอีกเลยนะแต่ว่าเข้าผับแทน ไปผับนะทุกวันเลยนะเพราะว่าไปแล้วอบอุ่นใจนะนะมีคนให้กำลังใจมีคนผ่วงใหญ่อันนี้ก็คงเป็นเรื่องเล่านะแต่ว่าก็มีมูลความน่าจะมีมูลความจริงอยู่แล้วก็มันก็เป็นตัวอย่างที่ให้ค่อยคิดกับชาววัดนะว่าอ่อเวลา เวลามีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นเนี่ยมันมีปฏิกิริยาแตกต่างกันยังไงระหว่างชาววัดนะกับคนในผับคนในบาร์ทำไมคนจึงมีแรงดึงดูดนะไปเข้าผับเข้าบาร์มากกว่าเข้าวัดเพราะว่าในผับในบาร์นี่นะคนนะมีความเห็นอกเห็นใจนะไม่ไม่ยึดติดถือมั่นในความผิดพลาด จะถูกอาจะผิดพลาดยังไงก็ให้อภัยแต่ว่าคนในวัดนี่นะเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องมากเวลาใครทำอะไรไม่ถูกต้องก็สดงา,าการแข็งกร้าวตำหนิทจริงเนี่ยยิ่งมาใกล้ธรรมะเนี่ยนะยิ่งต้องมีเมตตานะยยิ่งต้องมีเมตตาแล้วก็ให้อภัยคนได้ง่าย ใจเย็นแต่เดี๋ยวนี้เราเพบว่าคนที่อยู่วัดหรือคนที่ไปวัดหรือคนที่ไฝ่ธรรมนี่ความเมตตานี่อาจจะน้อยลงนะหรือน้อยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่าไปยึดติดความถูกต้องมากไปอ,อย่างที่บอกนะความยึดติดในความถูกต้องเนี่ยนะไอะความถูกต้องมันดีแต่ถ้ายึดติดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็กลายเป็นโทษหลวงพ่อเฟื่องโชติโกท่านพูดดีนะท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ม,มั่นแล้วก็ตอนนี้ก็มรอนาภาพไปแล้วท่านเคยพูดว่าเนี่ยแม้ความเห็นของเราจะถูกแต่ถ้ายึดเข้าไว้มันก็ผิดสิ่งที่ถูกเนี่ยนะถ้าปฏิบัติให้เป็นให้เหมาะสมเนี่ยมันก็เกิดผลดีนะแต่ถ้าปฏิบัติผิดนะคือไปยึดเข้าไว้มันก็ผิด มันผิดเพราะว่ามันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้และพออีกอย่างนึงคือพอมันผิดก็เพราะว่าพอไปยึดเข้าแล้วเนี่ยมันจะมีความยั่วเป็นตัวกูของกูคือต้องถูกแบบกูแล้วก็ไปคาดหวังเรียกร้องให้คนอื่นเนี่ยถูกเหมือนเราด้วยถ้าใครทาไม่ถูกเหมือนเราไม่ถูกตามความคิดของเรานี่ก็จะไม่พอใจ แล้วก็จะเกิดความโกรธความเกลียดอาจถึงขั้นมองเป็นศัตรูเลยสิ่งที่ตามมาคือการทําสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อนนะสีปีก่อนได้แล้วมั้งมันมีเหตุการณ์หนึ่งเป็นข่าวใหญ่เลยนะ,ะพิธีกรหรือดาราคนนึงเนี่ยก็ขับรถจอดอยู่ริมถนนนะแล้ววันนั้นเนี่ย ถน,นนเนี่ยมันก็รถติดมากก็มีมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเนี่ยนะระหว่างที่เคลื่อนรถไปเนี่ยบอกว่าไปชนท้ายรถคันนั้นซึ่งราคาแพงชนเบาๆนะไม่ถึงกับกระแทกชนไม่แรงทีแรกเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คิดว่าเจ้าของรถคงไม่รู้เพราะว่าชนไม่แรง แกก็เลยตั้งใจว่าจะขับเลยไปเลยแต่สักพักเนี่ยพอไปถึงยูพอไปพอไปถึงอ่ายูเทิร์เนี่ยแกก็เกิดสำนึกผิดขึ้นมานะก็เลยเลี้ยวรถกลับเจ้าของรถเนี่ยก็รู้นะว่ามันมีอะไรมากระแทกหรือมาชนที่หลังรถลงออกมาดูก็เห็นรอยแล้วก็รู้ว่าเนี่ยใครชนนะ พอเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยเลี้ยวกลับมาเจ้าของรถคันนั้นก็เลยเดินข้ามถนนนะไปหาคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปลากคอมาลากคอข้ามถนนมาเลยนะด้วยความโกรธนะแล้วก็ตบนะแล้วก็ตบหน้าแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยหนีทำไมหนีทำไม คือตั้งใจว่าจะสั่งสอนเพราะคุณไม่พอใจนะความไม่พอใจก็่แคือรถของกูถูกชนและไม่พอใจอย่างที่สองคือชนแล้วหนีไอ้ชนแล้วหนีนี่มันเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจมากนะไม่รับผิดชอบคนแล้วคนเราชนแล้วมันต้องรับผิดชอบเนี่ยนี่ชนแล้วหนีเป็นการกระทําที่แย่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องสั่งสอนนะตบนะ แล้วก็ตะคอกว่าเนี่ยหนีทาไมหนีทําไมแล้วก็บังคับให้กราบรถนะที่ตัวเองไปชนไปกระแทกเขาบรากว่ามีคนเหตุการณ์ก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้นะมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตเลยประเด็นที่น่าสนใจคือว่าเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเห็นว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ทำไม่ถูกต้องมีพฤติกรรมที่ไม่รับผิดชอบนะ มีพฤติกรรมที่เรียกว่าน่ารังเกียจนะคือชนแล้วหนีแต่ว่าสิ่งที่เจ้าของรถทำเนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะเพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยก็แค่ทำให้รถเนี่ยมันมีรอยขีดข่วนแต่คนหนึ่งเนี่ยถึงกับทำร้ายร่างกายทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะเพราะความโกรธโกรธเพราะอะไรนะโกรธเพราะว่า คนขี่มอเตอร์ไซค์ทำไม่ถูกต้องคนเราเนี่ยพอยึดในความไม่พอยึดติดในความถูกต้องนะเห็นความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นเนี่ยมันจะโกรธมากเลยแล้วพอโกรดแล้วก็ลืมตัวพอลืมตัวแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอาจจะไม่ถูกต้องยิ่งกว่าอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำนั่นเราจะพบว่ามันมีปรากฏการณ์ทำนองนี้นะคือยิ่งยึดติดในความถูกต้องเนี่ย ก็กลายเป็นทําสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็เหมือนกับแม่ชีคนนั้นนะที่เห็นศิลจารณียืนกินน้ําก็เลยทุบหลังเลย,เยให้ความยึดติดในความถูกต้องนี่มันจึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะในทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นมากมายที่เป็นผลจากความยึดติดในความถูกต้องนะ เช่นเห็นคนทำไม่ดีทางโซเชียลมีเดียก็รวมกันนำจนกระทั่งเขาหมดอนาคตก็มีอย่างมีเมื่อสิบปีก่อนนี้ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเอาหมาไปเดินเล่นในที่สาธารณะตามท้องถนน เกาหลีเขามีกฎนะว่ามีกฎหมายว่าเนี่ยถ้าหมามันขี้ตรงไหนนะเจ้าของต้องเก็บขี้นั้นเราไปทิ้งในที่เป็นทางขยะแต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะหมาเนี่ยมันเกิดขี้บนถนนนะและแกคงเห็นว่าไม,ไม่มีคนอยู่แถวนั้นเนี่ยก็เลยไม่เก็บขี้ของหมาไปทิ้งแต่ปรากฏว่ามันมีกล้องวงจรปิดนะ บันทึกเหตุการณ์หมดเลยนะแล้วก็มีคนเอาเอาคลิปเนี่ยขึ้นเว็บไซต์นะสมัยนะั้นมันยังไม่มี Facebook นะเฟซบุ๊กยังไม่ดังพอขึ้นเว็บไซต์นี่ยโหมนก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคนเห็นเนี่ยไม่พอใจมากหลายคนก็ตามเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็พบว่าชื่อนี้ชื่อนี้ทำงานที่ไหนอยู่ที่มาเลเซียอะไร คนก็ลุมกันนำเลยนะไม่ใช่ลุมกันนำผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะลุมกันนำม,มหาวิทยาลายัยที่ผู้หญิงคนนี่ทำงานอยู่กดดันให้อธิการบดีไล่ผู้หญิงคนนี้ออกเท่านั้นไม่พอนะก็มีการสืบสาวไปว่าพ่อแม่ผู้หญิงคนนี้ทำงานที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ลุมกันนำนะทางทางคอมพิวเ,เตอร์เท์เน็ตจนพ่อแม่คนนี้นี่นะ อยู่ไม่เป็นสุขเลยผู้หญิงคนนี้ก็ตกงานนะแล้วก็ไม่มีที่ไปเลยเรื่องหมดอนาคตไปเลยที่จริงสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันก็ไม่ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นต้องเจอการลงโทษแบบนั้นคนที่ลุมกระหน่ำผู้หญิงคนนี้ก็ถือว่าตัวเองทำเพื่อความถูกต้องแต่ว่าสิ่งที่ทำไปมาไปไปมาม,ามันกลายเป็นความไม่ถูกต้องนะเพราะว่ามันรุนแรงเกินเหตุ ขาดเมตตาจนกระทั่งผู้หญิงคนนี้เนะี่ยไม่มีไม่มีเรียกว่าไม่มีที่ยืนนะไอ้แบบนี้เราก็เห็นบ่อยๆนะในในโซเชียลมีเดียฉะนั้นนักศึกพวกเราเนี่ยนะต้องระมัดระวังไว้เสมอนะยิ่งเรามาสนใจธรรมะมาปฏิบัติธรรมเรารู้ถูกรู้ผิดเนี่ยต้องระวังอย่าให้ เกิดความยึดมั่นสาคัญหมายในความถูกต้องนะจนลืมตัวเวลาเใ,ใครทําอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยต้องกลับมาดูใจของเรานะว่าใจของเราเนี่ยมันไม่ถูกต้องด้วยหรือเปล่าเพราะถ้าเราปล่อยให้ใจเราไม่ถูกต้องนะคือเกิดความโกรธความเกลียดเราก็าจ,จะเผลอทําสิ่งที่ไม่ถูกต้องอาจจะยิ่งกว่าเขาก็ได้ให้ทันทีเห็นความไม่ถูกต้อง อยู่ข้างหน้าเราอยู่รอบตัวเราเนี่ยต้องกลับมาดูใจเรานะรักษาใจของเราให้ถูกต้องเพราะไม่งั้นเนี่ยไอความโกรธความเกลียดมันจะครอบงำใจจนทาให้เราลืมตัวทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาคนเราเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องในนามของความถูกต้องนี่เยอะนะมันเกิดขึ้น ทั่วไปหมดเลยแม้กระทั่งการก่อการร้ายฆ่าคนบริสุทธิ์ทำสงครามวางระเบิดเนี่ยพวกนี้ก็ทำในานามความถูกต้องนะเห็นความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในสังคมเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองก็ต้องการนะตอบโต้ต้องการ ขจัดความไม่ถูกต้องให้เกิดขึ้นก็กลับไปกลายเป็นว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องยิ่งกว่านะอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะทั่วโลกนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันใกล้ตัวเราคือว่าเวลามันเวลาเราเจอความไม่ถูกต้องเนี่ยอย่ามัวแต่ส่งจิตออกนอกนะไปไปโทษไปกลดา่าหรือไปคิดที่จะจัดการ ไปิี้ยสั่งสอนต้องกลับมาดูใจของเราก่อนนะว่าใจของเรานี้ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าใจของเรามันมันไม่ถูกต้องไปซะแล้วลเห็นคนอื่นไม่ถูกต้องแต่ลืมดูใจว่าใจของเราก็ไม่ถูกต้องไปด้วยแล้วก็ยิ่งกว่าน,นั้นก็คือไปทําสิ่งที่ไม่ถูกต้องหนักกว่าเข้าอีกนักปฏิบัติธรรมนี่ต้องระวังเพราะน,นี่คือมันคือกลับดักนะของความถูกต้องของความดี